วัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการเปิดตัวนะครับผมของเรือรุ่นใหม่นะครับผมของทางกองทัพเรืออิหร่านซึ่งถ้าบอกว่าเป็นเรือรุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับผมเพราะมันเป็นเรียกว่าเรืออิหร่านประดิษฐ์แล้วกันนะครับแต่มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆเพราะเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมเป็นคลาสของ Aircraft Carrier หรือเรือบรรทุกอากาศยานรบโดยที่เรือลำนี้เนี่ยนะครับผมมีชื่อว่าเรือชาฮิดบามานบาเกอรี่ซึ่งที่บอกว่ามันเป็นเรืออิหร่านประดิษฐ์เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเนี่ยถูกดัดแปลงมาจากเรือขนส่งสินค้าของเอกชนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับเจ้าเรือบรรทุกอากาศยานชาฮิดบามานบาเกอรี่กันเลยดีกว่านะครับผมเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะได้เห็นสื่อของทางรัฐบาลอิหร่านเนี่ยลงคลิปวิดีโอรับมอบนะครับผมเรือลำใหม่ที่จะเข้ามาประจำการในกองทัพเรือของ ไอ อาร์ จี ซี หรือ Islamic Revolutionary Guard Corps นั่นเองซึ่งเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมมองเนี่ยก็รู้เลยว่ามันเนี่ยไม่ใช่เรือรบธรรมดาแต่มันเป็นเรือบรรทุกอากาศยานหรือ Aircraft Carrier นั่นเองซึ่งตามข่าวแล้วเนี่ยนะครับผมมันเป็นประเภทของเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และ ยู เอ วี หรือ Unmanned Aerial Vehicle พูดง่ายๆเนี่ยก็คือโดรนขนาดต่างๆนั่นเองนะครับในคลิปเนี่ยเราจะได้เห็นได้เลยว่าเป็นการทดลองนะครับผมปล่อยอากาศยานไร้คนขับรุ่นคาเฮอร์สามหนึ่งสามขึ้นจากดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้โดยที่เดิมเนี่ยนะครับผมโปรเจกต์ของการพัฒนาเจ้าโดรนคาเฮอร์สามหนึ่งสามเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างให้มาเป็นโดรนนะครับผมแต่มันถูกสร้างให้เป็นเครื่องบินรบแต่โปรเจกต์เนี่ยก็ถูกพับนะครับผมและดัดแปลงลดขนาดนะครับผมตัวเครื่องลงมาเกือบสิบเท่าจนกลายมาเป็นโดรนรุ่นนี้นั่นเองถ้าดูในคลิปเนี่ยขนาดเมื่อเอาขึ้นบินนะครับผมจากเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันเหมือนเครื่องบินของเล่นเลยแต่นอกจากโดรนคาเฮอร์สามหนึ่งสามเนี่ยนะครับผมเราก็ยังคงเห็นโดรนรุ่นอื่นๆเนี่ยถูกจอดอยู่บนดาดฟ้าของเรือลำนี้เช่นเดียวกันนอกจากนี้เนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์อีกหลายรุ่นด้วยซึ่งนะครับผมกองทัพ ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านเนี่ยได้ทำการจัดพิธีรับมอบนะครับผมเรือลำนี้น่าจะนะครับผมตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแหละแต่เพิ่งจะปล่อยข้อมูลและคลิปของมันเนี่ยออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองทีนี้เนี่ยเรามาดูที่ตัวของเรือกันดีกว่านะครับผมว่าเรารู้ข้อมูลอะไรกับเจ้าชาฮิดบาเกอรี่ลำนี้บ้างอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดถามว่าใครเป็นผู้ผลิตเรือลำนี้ตั้งแต่แรกเลยต้องบอกเลยนะครับผมว่าไม่ใช่กองทัพอิหร่านหรือบริษัทต่อเรือของอิหร่านแต่อย่างใดแต่เป็นบริษัทต่อเรือของเกาหลีนั่นก็คือบริษัท เอช ดี Hyundai Heavy Industry ที่สร้างออกมาเสร็จนะครับผมตั้งแต่ช่วงปี สองพัน โดยที่คลาสในตอนแรกของมันเนี่ยนะครับผมเป็นคลาสของเรือที่มีชื่อว่า Germanischer Lloyd เป็นเรือขนส่งสินค้าที่ตอนแรกเนี่ยมันถูกตั้งชื่อว่าเพรารินซึ่งทางอิหร่านเนี่ยด้วยความที่นะครับผมเขาต้องการเพิ่มศักยภาพทางทะเลให้มากขึ้นเนี่ยนะครับผมแต่การจะซื้อหรือต่อ เรือรบสักลำเนี่ยเป็นอะไรที่แพงมากๆและยิ่งถ้าเกิดเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือบรรทุกอากาศยานเนี่ยมันไม่ใช่เรือรบที่ประเทศไหนหรือใครจะมีไว้ใช้ได้ง่ายๆเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนับประเทศได้เลยที่กองทัพเรือเนี่ยนะครับผมมีเรือบรรทุกเครื่องบินประจำการอยู่ซึ่งการดัดแปลงเรือบรรทุกสินค้าเพรารินให้กลายมาเป็นนะครับผมเรือชาฮิดบาเกอรี่เนี่ยมันเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมหลักๆเนี่ยก็เป็นแค่การเปลี่ยนดาดฟ้าเรือให้กลายมาเป็นรันเวย์และติดอาวุธป้องกันอาวุธโจมตีเพิ่มนิดหน่อยนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงฟีเจอร์ว่าเรือลำนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเรามาดูที่สเปคพื้นฐานของเรือกันดีกว่าเริ่มกันที่นะครับผมระวางขับน้ำของมันเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตันก็ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับผมแต่แน่นอนล่ะด้วยความที่มันเป็นเรือบรรทุกสินค้าข้ามมหาสมุทรเนี่ยมันต้องมีขนาดที่ใหญ่อย่างนี้อยู่แล้วความยาวนะครับผมตลอดลำอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเมตรความกว้างนะครับผมอยู่ที่ สามสิบสองจุดสอง เมตรเรือลำนี้เนี่ยสร้างพลังงานทั้งหมดนะครับผม สองหมื่น กิโลวัตต์และจุดที่ทางกองทัพอิหร่านเนี่ยเขาออกมาขายกันเนี่ยนะครับผมก็คือเรือลำนี้เนี่ยมันสามารถแล่นอยู่ในทะเลได้พิสัยปฏิบัติการเนี่ยไกลถึง สองหมื่นสองพัน ไมล์ทะเลเลยนั่นก็แปลว่านะครับผมมันสามารถออกไปปฏิบัติภารกิจกลางทะเลได้ยาวนานถึงนะครับผมอย่างต่ำเนี่ยปีหนึ่งก่อนที่จะต้องกลับมาเติมน้ำมันนะครับรันเวย์ของมันเนี่ยนะครับผมยาวถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรซึ่งเรียกได้ว่าเกินพอสำหรับการใช้งานอากาศยานประเภทโดรนนอกจากนี้เนี่ยยังมีแรมป์อีกด้วยนะครับผมที่ทำให้การปล่อยตัวโดรนขึ้นสู่อากาศเนี่ยทำได้ในระยะทางที่สั้นลงทีนี้เรามาดูกันที่อากาศยานที่มันสามารถใช้งานนะครับผมกับเรือลำนี้ได้ด้วยความที่เป็นเรือแบบ improvise นะครับผมเป็นการดัดแปลงเรือบรรทุกสินค้าให้กลายมาเป็นเรือบรรทุกโดรนบรรทุกอากาศยานเนี่ยทำให้มันไม่ได้มีระบบที่ซับซ้อนอะไรมากสักเท่าไหร่และยิ่งการใช้งานร่วมกับโดรนด้วยแล้วเนี่ยนะครับผมทำให้เรียกได้ว่าอาจจะสามารถใช้งานกับโดรนได้ทุกรุ่นเลยในกองทัพอิหร่านแต่เท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับผมอ่ะก็มีรุ่นอะไรบ้างอย่างที่เราบอกนะครับผมมีเจ้าคาเฮอร์สามหนึ่งสามหรือ เจ เอ เอส สามหนึ่งสาม ซึ่งเขาบอกว่าเป็นโดรนประเภท stealth นอกจากนี้ยังมี อาบาบิล สาม เอ็น ที่เป็นรุ่นของโดรนตรวจการโดรนรุ่นโฮมาซึ่งเป็นโดรนที่สามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้และก็ยังมีโมเฮเจอร์หกที่เป็นโดรนอเนกประสงค์นะครับผมใช้งานได้ในหลากหลายภารกิจก็เรียกได้ว่ามีแตกต่างหลากหลายชนิดกันเลยแล้วอากาศยานปีกหมุนหรือเฮลิคอปเตอร์ล่ะมีอะไรบ้างจากที่เราเห็นในรูปเนี่ยนะครับเรือลำนี้เนี่ยสามารถใช้งานนะครับผมบรรทุกเฮลิคอปเตอร์รุ่นเบลสองศูนย์หกได้แล้วก็ เอ็ม ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็เป็นฮอที่กองทัพเรือของ ไอ อาร์ จี ซี เขาใช้งานกันอยู่นั่นเองโดยที่นอกจากโดรนและเฮลิคอปเตอร์แล้วเนี่ยจากข้อมูลเนี่ยนะครับผมเรือลำนี้ยังสามารถปล่อยเรือ Fast Attack หรือเรือโจมตีเร็วที่เป็นเรือขนาดเล็กเนี่ยนะครับผมได้มากถึง สามสิบ ลำที่ถูกบรรทุกมาภายในเรือลำนี้ก็เป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะครับในส่วนของอาวุธป้องกันและอาวุธโจมตีเนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยมีข้อมูลมากสักเท่าไหร่แต่เท่าที่เรารู้เนี่ยนะครับผมก็คือเรือลำนี้เนี่ยติดตั้งขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานระยะกลางและระยะใกล้มาด้วยรวมถึงนะครับผมมี Naval Gun นะครับผมหรือปืนเรืออยู่ด้านหน้าอีกนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อีกมากมายนะครับผมที่เขาออกมาบอกกันเป็นระบบตรวจตาเก็บข้อมูลที่อยู่ด้านบนนะครับผมหอควบคุมการบินและสะพานเรือ นอกจากนี้แล้วเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมยังมีฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจอีกเช่นอะไรบ้าง เรือลำนี้เนี่ยนะครับผมด้วยความที่ถูกออกแบบมาให้เป็นเรือที่ปฏิบัติภารกิจในทะเลเป็นเวลานานทำให้มันเนี่ยนะครับผมก็มี facility สันทนาการอยู่ข้างในด้วยนะครับผมนั่นก็คือสนามกีฬา indoor ที่สามารถเล่นฟุตบอลและบาสเกตบอลได้ นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมยังมีศูนย์พยาบาลครบรูปแบบ แล้วจากข้อมูลเนี่ยก็บอกด้วยนะครับผมว่ามันถูกใช้งานเป็น refueling station หรือเรือเติมเชื้อเพลิง ให้กับอากาศยานโดรนเฮลิคอปเตอร์หรือแม้กระทั่งเรือลำอื่นๆได้อีกนะครับผมด้วยความที่มันเป็นเรือบรรทุกสินค้าทำให้มันมีที่ว่างในการใช้งาน facility พวกนี้ได้เยอะ รวมไปถึงอากาศยานที่มันขนมาเนี่ยก็เป็นโดรนที่มีน้ำหนักเบาและขนาดเล็ก ก็น่าจะมีพื้นที่เหลือๆเลยนั่นเองนะครับก็นี่แหละทุกคนเป็นข้อมูลที่เราหามาได้เกี่ยวกับเรือบรรทุกอากาศยานลำใหม่ของอิหร่าน อย่างเรือชาฮิดบามานบาเกอรี่ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมมันคุ้มค่าไหมมันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์บอกเรากลับมาได้เลยนะครับในวันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ไปแล้วครับผม bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและถ้าท่านผู้ชมอยากดูคลิปเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์การฝึกนะครับผมหรือข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทัพบกไทยของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถกดเข้าไปที่เว็บไซต์ อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ในนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวข้อมูลที่น่าสนใจต่างๆเกี่ยวกับกองทัพบก ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารกิจกรรม หรือข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยงานสวัสดิการต่างๆของข้าราชการทหาร และรวมไปถึง One Stop Service ที่จะให้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับการรับสมัคร เจ้าหน้าที่ของกองทัพไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนายร้อย นักเรียนนายสิบนะครับผมอาสาสมัครทหารพราน และอื่นๆอีกมากมาย ยังไงก็ลองกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ รูปภาพการฝึกคลิปการฝึกคลิปยุทโธปกรณ์เจ๋งๆ อยู่ในนี้หมดเลย อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช กดเข้าไปได้เลยนะครับ วันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ย ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม bye bye ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ